สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้ยายพรสิพามากิน
เลือดแปลง
เลือดแปลงทางหนองคาย พอดีพี่ลาวไป
กลับบ้าน
กลับบ้านหนองคายทำบุญ 100 วัน ลาวซื้อเลือดแปลงมาฝากยายพร <laughs> ยายพรก็บ่ฮู้เนาะ มาแบบใดไปแบบใด ให้พี่ลาวเว้าเนาะค่ะเนาะ ให้พี่เยาลาวเว้าเนาะ ว่าไปแบบใดมาแบบใด พี่เยา เลือดแปลงทางหนองคาย เราบ่เว้า มา ก่อนสิกินยายพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรด้วยเด้อค่ะ มากินเลือดแปลงนำกันทางหนองคายเพิ่นซื้อมาฝากค่ะ มา ยายพรสิบีบบักนาวเด้อค่ะ เลือดแปลง ผู้ใดบ่กินดิบ เขาเจ้าก็เฮ็ดสุกมาแล้วเห็นว่านะ
สุกแล้วข้างใน
ยายพรก็บ่ฮู้เนาะ ธรรมเนียมทางหนองคายเนาะ ผู้ใดอยู่ทางหนองคายสิรู้ดีกว่ายายพรเนาะค่ะเนาะ เลือดแปลงเนาะค่ะเนาะ
แถวนครพนม หนองคาย อุดร เขาสิกินกัน
เขาเจ้าสิกินกันแบบนี้ แต่ยายพรบ่ค่อยฮู้เนาะ มา มา มากินกับยายพรแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เลือดแปลงนะ แซ่บๆนำกันเลยเด้อค่ะ มา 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 เลือดแปลง พี่ลาวบ่เว้า พี่ลาวเว้าบ่ค่อยเก่ง <laughs> มา เลือดแปลง ผักเขาเจ้าก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ ยายพรก็บ่ค่อยฮู้ธรรมเนียมเขาเจ้าปานใด คันผู้ใดอยู่ทางหนองคายเขาเจ้าสิฮู้เนาะค่ะเนาะ มา เลือดแปลงนำกันค่ะ
พริกสดแกม เกิดมาก็เห็นเลย เลือดแปลง สิเป็นเครื่องใน เขานึ่งแล้ว สุกแล้ว เครื่องในสิสุกแล้ว ราดด้วยเลือดหมูสด
แซ่บ
บางๆ มา
คันผู้ใดอยู่ทางฝั่งพุ้นเพิ่นสิฮู้เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นแบบใด บักพริกสดกะ แซ่บๆ เลือดแปลง ทางหนองคายเหรอ พี่ลาวบ่ค่อยเว้า ยายพรก็บ่ฮู้เนาะว่ามาแบบใดไปแบบใด <laughs> กินไป แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ สดๆเหรอ เราไปบ้านเราเพิ่งกลับมาฮอด แซ่บเลย ทางในสุกเลยบ่พี่ เขาเจ้ามาโรยเลือดข้างนอกไหม
เลือดโรยเลือดบางๆมันเกาะตัวพอเครื่องในมันเขาเจ้าก็จะนึ่งแล้ว
เครื่องในเขาเจ้านึ่งมาแล้วเห็นพี่แล้วว่า
สุกแล้ว
เออโอ๊ย มึงข้างนอกคือจะมันแดงๆเนาะ ไหม บักพริกสดๆกับ ต้นเลือดมันยังแดงๆ
เมื่อบ้านยังได้กิน แล้วอื่นหากินยาก มันหนองคายยังได้กิน
คันเราบ่กลับหนองคายก็บ่ได้กินบ่ ก็ซื้อมาฝากยายพร ยายพรก็ได้กินครั้งแรก เขาเจ้าสิเอาเลือดสดๆโรยหน้าเลยไหม
โรยบางๆมันจับตัว
เลือดแปลง
คนเวียดนามเฮ็ดแซ่บ
โอ้ยเหี้ย มันแล่น บ่ได้แล่นหรอก เหี้ย มันซ่อน กึดๆ นี่มีหนังบ่ มีหนังนั่นบ่
ดูอ่ะ
กระดูกอ่อนบ่ แซ่บ
ลงขึ้นพริกไทย
พี่เราเป็นคนเว้าบ่เก่ง เลือดสดๆ จริง เลือดแปลงก็เลือดสดๆ มากเนาะ เลือดสดด้วยพี่ แซ่บ พริกสดครับ แก้คอแข็ง อร่อย สุดยอดเลย ส่วนเขาใส่บักนาวหน่อยเนาะ
ตัด
ก็ยังเลือดสดๆ เลือด จี๊ด <laughs> เขาเจ้าสดๆ เพิ่งเคยกิน แซ่บ คือสดๆ ครับ
เก็บไว้
อ่ะ พี่น้องกินช่วยกัน
ส้ม
คำสุดท้าย
ส้ม
อ่ะ กิน
ส้ม ไป เดี๋ยว
กินไหม ยายพรก็บ่ฮู้ขนบธรรมเนียมของเขาเจ้าดอก แต่เขาเจ้าซื้อมาฝากนะ คลิปหน้าอาจสิเจอกันที่จังหวัดอื่นนะคะ เลือดแปลงทางหนองคาย เพิ่นก็จะซื้อมาฝาก แซ่บๆ ครั้งแรกที่ว่ากินในชีวิตเจ้าของ ขอบคุณด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ